ครับวันนี้เอา 1.9 เดิมๆมานะครับ มีวัดบูสต์ตัวเดียวนะครับ ก็คันนี้รถใช้งานนะครับ พี่เขาติดตามใน YouTube นะครับ ก็อยากจะเอามาทำนะครับ ก็รถคันนี้มีคันเร่งไฟฟ้ามาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าใส่มาแล้วเนี่ย มันเหมือนมันก็ยังอืด นะครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะฮะคันเร่งไฟฟ้ากับการ remap เนี่ยมันคนละแบบกันนะครับ คันเร่งไฟฟ้าไปช่วยอะไรนะครับ คือคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย มันช่วยเขาเรียกว่าช่วย feeling การขับขี่นะครับ feeling คืออะไร feeling ก็คือการที่เราเบิ้ลการที่เราเหยียบแล้วมันเหมือน มันพุ่ง แต่มันไม่ได้พุ่งแล้วพุ่งไปเลยนะพุ่งแล้วมันก็หยุดนะฮะ ก็คือ คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเป็น feeling เวลาเราเบิ้ลเครื่อง เราเปิดคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะ รู้สึกแบบเหมือนว่ารอบมันเร็วปึ๊ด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 แต่กำลังในเกียร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับกำลังในเกียร์ ในเกียร์มันต้องมาจาก horsepower หรือว่าแรงบิดนะครับ กำลังในเกียร์ไม่เกี่ยวนะครับ คือ เวลาเราใช้คันเร่งไฟฟ้า เวลาเราปรับไปเยอะก็กลายเป็นว่ารถมันกระตุกนะครับรถมันกระตุกเดี๋ยวผมลองปรับเบอร์ดูนะฮะอย่างนี้เบอร์1นะครับ ผมลองปรับเบอร์ เยอะๆเลย รู้สึกมันเร่งแล้วมันเหมือนว่า มันเร่งไวนะครับผมเร่งไปนิดเดียวมันเร่งไวนะครับแต่ถามว่ามันเกี่ยวกับความแรงไหมนะครับไม่เกี่ยวเลยนะฮะไม่เกี่ยวความแรง นะครับเดี๋ยวผมขอปรับกลับก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดไปเลยนะครับตอนนี้ผมปิดคันเร่งไฟฟ้าก่อนนะครับ คือ feeling เนี่ยก็คือการเบิ้ลเบิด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 เหมือนมอเตอร์ไซค์เบิ้ลปัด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 คือถามว่าแรงไหม บางทีมันไม่ได้หมายความว่าแรงนะรถที่ว่าเบิ้ลปัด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 เหมือนติดมือเนี่ยนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครเคยเล่นมอเตอร์ไซค์ถ้ามีประกับเนี่ยเราเปลี่ยนประกับซิ่งเนี่ยรถมันดู feeling ดีแล้วประกับซิ่งคืออะไรคือว่าปกติมันเป็นบิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คราวเนี้ยเราบิดสมมุติว่าเราบิดอย่างนี้ 100% แต่พอประกับซิ่งเนี่ยเราแค่กระดิกมืออย่างนี้มันทดทำให้พอเราบิดเนี้ยมันไปชักสายคันเร่งให้ดึงได้ระยะมากขึ้นเป็นการทดคันเร่งนะฮะ ไอ้คันเร่งไฟฟ้าเหมือนกันก็คือคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยคือเป็นการทดคันเร่ง สมมุติว่าเราเหยียบปกติ0 100 0 100อย่างนี้นะแต่พอเราใส่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ย 10% เนี่ยมันเท่ากับเราเหยียบไป30 20% เท่ากับเหยียบไป60อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันกระชากกระชากแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับความแรงในเกียร์ความแรงในเกียร์ต้องมาจากการจูนนะครับ แต่ใส่ไว้ดี เพราะว่าบางคนชอบ คันเร่งไวหน่อยรู้สึก feeling เนี่ยก็ปรับได้นะครับ คือมันไม่มีผลเสีย นะครับ แต่ลูกค้าต้องใช้ให้เป็นนะครับ แล้วก็รู้คุณสมบัติมันก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับตอนนี้ หลังจากจูนแล้วนะครับหลังจากจูนแล้วนะครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นมานะครับ ชัดเจนนะครับ เวลาเราเหยียบเนี่ย เราเหยียบเบาๆนะครับ รถเนี่ยมันจะดึงแบบ คือดึงขึ้นไปเลยนะครับ ดึงขึ้นไปวืดขึ้นไปเลยนะครับ แต่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะนะครับ จะมี speed นะครับ มี speed นะครับ แล้วก็รถจะพุ่งออกตัวได้เร็วนะครับ คือแต่ถ้าเรา รถไม่ remap เนี่ยคันเร่งไวแต่พอไปเหยียบเนี่ยเหยียบพอเรากดไปปุ๊บ speed มันไม่เดิน คือมันแค่กระชากไปอย่างนี้ แต่รถมันไม่เดินนะครับอันนี้มันคนละแบบนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเกี่ยวกับคันเร่งก่อนนะครับ อันนี้ก็ รถเดิมๆนะครับ มีใส่คันเร่งไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมที่แรกพี่เขาปรับไว้เบอร์3ผมก็เลยปรับไว้เบอร์1นะครับเพื่อให้ เพราะว่าพอ remap แล้วเนี่ยมันไม่ต้องปรับอะไรเยอะแยะนะครับ มันแรงอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ปรับให้ feeling มันดีขึ้นนะครับ ก็จะปรับให้พี่เขาเบอร์1นะครับ เบอร์1นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับคันเร่งไฟฟ้าเบอร์1บวก remap คือขี่ดีมากนะครับ เหยียบเบาๆนะครับ รถเดินแบบ เบาเท้าเลยนะฮะคือไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะนะครับ นี่นะฮะเดินลอย ขึ้น100แบบนิ่มๆนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็ไหลปลายด้วยนะครับ นี่นะครับ เหยียบเบาๆนะครับ ตอนนี้เหยียบไป 10% นะครับบูทมาแล้วนะฮะ นี่แตะเบาๆนะครับ เดินคือรถอะเดินมันมี speed เงี้ยมันขี่แล้วจะรู้สึกแบบ มันขี่แล้วมัน ไม่เบื่อนะครับ ขี่แล้วไม่เบื่อ แต่ถ้ารถที่มันอืดๆเนี่ย พอเรา ขับเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ ทำไมมันช้าจังวะอะไรเงี้ย พอมันช้าเนี่ย มันก็จะบางครั้งมันก็จะกินน้ำมันด้วย เพราะว่า น้ำมันมันจ่ายไปแต่รถไม่มีระยะทางเดินเลยนะครับ เหมือนเผาทิ้งไปอะนะครับ เผาทิ้งไปนะครับ รถที่จะ ประหยัดน้ำมันได้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีระยะเดินทางที่ได้ระยะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่มีระยะเดินทางแต่จ่ายน้ำมันน้อย ก็ไม่ได้หมายความว่าประหยัดนะไม่ได้หมายความว่าประหยัดนะครับ รถที่จะประหยัดได้ก็คือต้องมีระยะเดินทางด้วย เพราะว่าถ้าเหยียบแล้วอยู่กับที่อ่ะ มันก็เหมือนเผาไปเล่นๆนะฮะน้ำมันมันไม่มีทางถึง เส้นชัยที่เราจะไปสักทีนะมันก็เลย ไม่ถึงจุดหมายนะครับ มันกินน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ผมลองเหยียบเบาๆนะครับ นี่นะครับรถเดินรอบไม่ต้องเดินเยอะแต่ speed อะเดินละเดินปื๊ดไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ใช้งานได้สบายมากแบบนี้คือใช้ได้ยาวๆไม่มีผลกระทบอะไรทั้งนั้นนะฮะ คือสามารถใช้ได้ยาวๆนะครับ ก็ รถเดิมทำได้ไหมทำได้นะครับเดิมแม้กระทั่งท่อแม้กระทั่งอะไรเนี่ยก็ทำได้นะครับ เราแค่ทำการปรับแต่งมันอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้มีควันดำนะ แต่คันนี้ไม่มีนะครับแบบคันหน้าน่าจะมีควันดำ ก็จะสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับถ้าแบบนั้นนะครับ เห็นไหมครับควันอย่างนั้นคือ มันเผาไหม้ หลงเหลือพอหลงเหลือเนี่ยไอ้พวกนั้นทิ้งน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับ ทำให้แบบว่ารถเดินทางเท่าเดิม แต่น้ำมันอะกินเพิ่มขึ้นนึกออกไหมฮะรถไม่ได้ไปนะเราก็เห็นรถมันก็อยู่ข้างหน้านี่แหละมันไม่ใช่ว่าพอควันปุ๊บแล้วมันพุ่งจูดเป็นจรวดนะฮะไม่ใช่มันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้รถกินน้ำมันนะครับ แต่ถ้ารถที่จ่ายน้ำมันน้อยไปแล้วก็ รถไม่ไปเลยเหมือนกันไม่มี speed ไม่มีระยะเดินทางก็กินนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่จะประหยัดน้ำมันมันก็ต้องมีความพอดีมันนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราขับเบาๆนะฮะดูว่าคันเร่ง แบบ ไม่ไวไปไม่กระตุกหยอดนะฮะตอนนี้เปิดคันเร่งไฟฟ้าเบอร์1เราก็จะแบบว่าปรับให้พี่เขาแบบว่า ขี่แบบสนุก หยอดคันเร่งได้ไม่กระตุกไม่อะไรเงี้ยนะฮะ นี่ตอนนี้ผมหยอด ช้าๆอยู่ แต่พอผมค่อยๆกด เดินเลยนะฮะรถเดินเลยนะครับ กดเบาๆนะครับ 10% รถเดินละความเร็ว100แล้วนะ แล้วปลายก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ไม่มีระยะวิ่งนะครับปลายนี่ไหลสบายๆเลยนะฮะ103 104ไปนะฮะสบายๆ อันนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็น MU X นะครับเครื่อง 1.9 นะครับ รุ่นนี้ก็มีมาทำเยอะนะครับมีมาทำเยอะนะครับ รถเดิมๆเนี่ย เราสามารถจูนได้นะครับให้มันเหมือนกับว่าการขับขี่มันตอบสนองได้นะครับ ถ้าคนไม่เคยศึกษาเรื่องรถก็จะคิดว่าการปรับแต่งเนี่ย มันจะมีผลเสียอะไรนะครับ ถ้าเคยดูหนังนะครับอย่างดูหนังรถแข่งอะไรประมาณนี้นะฮะ บางทีมันฉีดไนตรัสออกไซด์โอ้โห เครื่องหลุดกระจายเลยไอ้แบบนั้นคือมันคือเรื่องจริงนะมันคือเรื่องจริงไนตรัสออกไซด์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆคือไนตรัสออกไซด์เนี่ย มัน ทำให้การเผาไหม้สันดาปรุนแรงขึ้นนะครับ รุนแรงขึ้นนะครับ มันทำให้มีแรงม้าแรงบิดมากนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ยมันจะผลเสียกับเครื่องยนต์นะครับไอ้แบบนั้นมันเป็น racing มันอีกอย่างหนึ่งแต่การปรับรถเดิมเนี่ย ถ้าเราปรับมีความเข้าใจนะครับ มันไม่มีปัญหานะครับ รถมันก็จะวิ่งได้เป็น10 ปีนะครับเพราะนั้น ถ้าเอารถมา remap ไม่ต้องกลัวเลยครับ มันไม่มีคำว่า มีปัญหานะครับมันต้องใช้ได้นะครับ มันต้องใช้ได้นะครับ ต้องใช้ได้เป็นรถเดิมได้นะครับ ใช้จนวันที่ขายไปเนี่ย ทุกอย่างมันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะอัปเดตไฟล์แต่ละอันเนี่ย เราก็ต้องมีรถทดสอบแล้วก็ ต้องมีข้อมูลก่อนว่า รุ่นเนี้ย มันรองรับได้เท่าไหร่ นะฮะ limit ปรับไปแล้วมันเกินไปหรือเปล่านะครับมันก็ต้องมีข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลานะครับในการอัปเดตขึ้นมานะฮะไม่ใช่ว่า ปรับแล้วก็คือว่า เหมือนว่าไฟล์รุ่นนี้ จะเหมือนว่าจะดีเลยนะครับ แต่อันเนี้ยคือกว่าจะทดสอบมาเนี่ยก็คือกว่าจะมาใส่รถเนี่ยก็คือมีการทดลองกันหมดแล้วนะครับ ว่า boost pressure ไม่เกิน ดันรางแรงดันไม่มีเกินไม่ over ไปนะครับ ทุกอย่างนะครับทดสอบกันมาหมดนะครับ เพราะนั้นลูกค้าวิ่งได้ยาวๆเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็วิ่งเป็นเกียร์ไดนะฮะไม่ต้องเป็น manual ก็ได้นะครับ นี่รถเดิมๆนี่นะครับ ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีเขี้ยวเล็บบ้างนะครับ ไม่ใช่รถเดิมๆแล้วแบบเห็นรถเดิมๆมาจี้ไม่ได้นะครับ เราต้อง คือมีกำลังไว้วิ่งนะครับ บางที ขับอยู่ซ้ายโดนต๊อปไฟไล่อย่างนี้มันก็แม่ ช้าไปนะฮะเราก็ต้องวิ่งให้ทันเขาบ้างนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมสนับสนุนให้ขับ เอาไว้แซงนะฮะ ทำแล้วเอาไว้ไปแซงแบบปลอดภัยดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปแข่งใครนะ ไปแซงแบบว่าปลอดภัยมันจะ ทำรถไปเพื่อแซงเนี่ยบางทีเราแซงไม่พ้นนี่มันน่ากลัวนะถ้าใครเคยกลับ ภาคอีสานเนี่ยนะฮะภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นเลนเดียวไอ้เส้นหลังจากโคราชไปเนี่ย นะครับเป็นเลนสวนนะไปอุบลเงี้ยผมขับไปโอ้โห มันลุ้นจริงๆนะ รถไม่แรงมันลุ้นจริงๆนะฮะพอเราแซงแล้วมันไม่พ้นนี่มันปลอดภัยเราไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าแซงแล้วมันฉีกไปเลยเนี่ย มันไม่มีอะไรหรอกนะครับรถที่แซงไม่พ้นอ่ะ เคยมี เหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับรถมันแซงขึ้นไปแล้วกำลังมันเหนือไอ้คันที่ว่าเราจะแซงเขาไม่ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่อันตรายนะฮะ อันนี้ทุกอย่างก็ smooth นะครับ ไม่มีไฟ engine โชว์นะครับ ลอยตัวไวมากนะครับ แตะแล้วปุ๊บแบบไวมากนะครับ ลอยตัวไว speed เดินแต่ไม่ได้หมายความว่ากระตุก ลอยตัวไวกับกระตุกคนละแบบนะ ถ้ากระตุกไม่ได้นะครับ แรงแต่กึกกักกักนี้ไม่ได้นะ มันขี่แล้วขี่ยากนะครับ แล้วยิ่งเป็นเกียร์ automatic เนี่ยมันคาเกียร์ขี่ไม่ได้นะ กระตุกขี่ไม่ได้นะครับ Boost สำหรับคนที่จะเปลี่ยนเทอร์โบนะ รถพวกนี้นะครับ ไล่ให้ match อย่าใส่ที่มัน over ปรึกษาช่างก่อนนะครับ ไล่ให้ match ดีกว่า อย่าไปใส่ที่มัน over นะครับ พอใส่ over เนี่ย รถมันไปไม่ได้ หลาย ๆ คันต้องผิดหวังเพราะว่าไปเปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วมัน ความคิดของคนถ้าไม่เคยเรียนช่างนะ เปลี่ยนเทอร์โบมันต้องแรงนะ มันคิดอย่างนี้แล้ว ทุกคนคิดงี้ไม่ผิดนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ คิดอ่ะไม่ผิดหรอก แต่ว่ามันมีข้อไอ้จำกัดอยู่ว่า เทอร์โบที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย กับกำลังเครื่องยนต์ที่มัน match กันเนี่ย มันได้หรือเปล่านะครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะเนี้ยมันเจอเยอะมากคือกำลังเทอร์โบมันไม่ match นะครับ คือเทอร์โบปกติเขาออกแบบมาเนี่ยนะฮะให้ใช้งานช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลาย พอเราไปเปลี่ยนเทอร์โบปุ๊บต้นหายทันทีเลย ส่วนมากนะ 90% ที่เจอต้นหายนะครับ ต้นหายเพราะว่าอะไรเพราะว่า กำลังเครื่องอ่ะ มันไม่มีไอเสียเข้าไปผลักดันเทอร์โบให้มันหมุนนะครับ เทอร์โบเนี่ยนะฮะมันจะทำ boost ได้ รอบต้องไวนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้รอบไวทำไง ไอเสียที่ออกมาจากเครื่องยนต์อ่ะต้องเยอะเพื่อจะทำให้ไอการปั่นเทอร์โบเนี่ยมันเร็วนะครับ แต่คราวนี้ไอเครื่องตัวนี้อย่างเงี้ย 1.9 เนี่ย 1,900 ซีซีมันตัวเล็กอ่ะนะครับ พอตัวเล็กเนี่ยกำลังมันน้อยนะครับ มันเป่าไอตัวเทอร์โบไม่หมุนนะฮะ พอเราไปใส่เทอร์โบไซส์ที่มันใหญ่เนี่ย มันทำให้เทอร์โบหมุนช้า พอหมุนช้าเสร็จปุ๊บ ไม่มี boost ไม่มี boost ปกติแล้วเนี่ยสมมติว่ารอบตั้งแต่1,000รอบไปถึง 2,000 รอบ มันเคยหมุน 50,000 รอบ มันสร้าง boost ได้ประมาณ 15 แล้วกันสมมตินะฮะ15 แต่พอเราใส่เทอร์โบใหญ่ปุ๊บ จาก 50,000 รอบ มันตกเหลือ 25,000 อย่างนี้นะฮะ มันก็ทำ boost ไม่ขึ้น การตอบโต้มันก็หายไปนะฮะเพราะฉะนั้นมันทำให้รถมันแย่ลงอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อยากใส่เทอร์โบใหญ่นะปรึกษาช่างก่อนนะฮะผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับ ใส่แล้วคือลูกค้าคือ อยากเปลี่ยนบางทีก็บอกช่างขอเปลี่ยนเทอร์โบแล้วก็ ไม่ได้ปรึกษาก่อนนะไม่ได้ดูรถตัวเองนี่นะมันก็เลยทำให้ ตรงนี้มันผิดพลาดไปนะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนเทอร์โบครั้งหนึ่งมันใช้ต้นทุนเยอะนะครับลูกค้าก็จะเสียเงินนะครับ เราอยากให้ทำแล้วมันแบบว่า จบนะครับไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนนะฮะ โอเคนะครับอันนี้จบสมบูรณ์นะครับ ใครจาก remap อยากปรึกษาเรื่องเทอร์โบก็โทรสอบถามได้นะมีเบอร์อยู่หน้า YouTube นี่นะแล้วก็หน้าเพจก็มีนะครับ โอเคครับ